สำหรับ checkpoint ของถนนทางเข้าราชวังมอร์กวิน ถือว่าเป็นหนึ่งสถานที่ที่เราสามารถฟาร์ม runes ได้เยอะ ในเวลาอันสั้น ซึ่งสำหรับในพื้นที่นี้นั้น หลังจากที่ผมได้นำตัวละครเลเวลต่ำไปทดลองฟาร์มดู มันเจออุปสรรคอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกนั่นคือการ์ดสำหรับการ์ดเหล่านี้มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องศึกษา pattern ของมัน เพื่อที่จะพิชิตมัน เพื่อที่จะทำให้เราสามารถฟาร์ม runes ต่อหนึ่งรอบให้ได้เยอะที่สุด และอุปสรรคที่ สอง นั่นคือ เอช พี ของศัตรูในบริเวณนี้ มันมี เอช พี ค่อนข้างสูงทำให้การที่เราใช้ตัวละครเลเวลน้อยไปฟาร์ม เราจะฟาร์มได้ช้า ซึ่งไอเดียและคอนเซปต์ที่ผมอยากจะนำเสนอตอนแรกเลย นั่นคือวิธีการที่เราจะทำให้ฟาร์มในพื้นที่นี้ให้ง่ายขึ้น แต่หลังจากที่ผมได้ทดลองดูแล้ว เทคนิคตรงนี้มันกลายเป็นว่าเราสามารถ สตั้นล็อคศัตรูได้ทุกตัวรวมไปถึงการ์ดและท่าของมันทุกท่ายกเว้นท่าบล็อกทำให้มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องศึกษา pattern ของการ์ดและเราสามารถจัดการกับมันได้ง่าย และมันไม่มีโอกาสที่จะโจมตีเราเลยพูดง่ายก็คือจากไอเดียเล็กๆ ตอนนี้กลายเป็นว่าเราสามารถ สตั้นล็อคศัตรูทุกตัวในโซนฟาร์มตรงนี้ได้ ทำให้ไม่ว่าเราอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ เราก็สามารถมาฟาร์มพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างง่ายดาย ซึ่งสำหรับในวิดีโอนี้จะมีความแตกต่างจากวิดีโออื่นๆ นั่นก็คือจุดโฟกัสของวิดีโอนี้จะอยู่ที่ Mechanics และการทำงานของไอเทมต่างๆ ที่เราเลือกใช้มากกว่ารายละเอียดในเรื่องการลงไปหาของ ในแต่ละที่ รายละเอียดทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ สำหรับของทั้งหมดที่เราต้องใช้สำหรับเทคนิคที่ผมอยากจะนำเสนอในครั้งนี้มันมีเพียงแค่ สาม อย่าง แต่ถ้าเราต้องการฟาร์มจริงๆ มันมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน ไอเทมชิ้นแรกนั่นคือ Assassin's Silurian Dagger สำหรับไอเทมนี้มันจะคืน เอฟ พี ให้กับเราถ้าเราสามารถตีศัตรูด้วย Critical Hit ได้ ซึ่งสำหรับไอเทมตัวนี้เราสามารถหาได้จาก Black Knife Catacomb ที่ Liurnia ซึ่งจุดเด่นสำหรับ dungeon นี้นั่นคือมันจะมีอัศวินที่ไม่มีหัวยืนการ์ดอยู่ข้างหน้า ที่เราก็สามารถฟาร์มชุดของมัน รวมไปถึงโล่และดาบของมันได้ สำหรับบอสที่เราต้องจัดการมันมีชื่อว่า Black Knight Assassins ซึ่งคำใบ้ตรงนี้คือมันอยู่ห้องข้างบนไม่ใช่ห้องข้างล่าง ไอเทมชิ้นที่สองที่เราต้องการนั่นคือมีด สำหรับมีดนี้เราสามารถเลือกใช้มีดเล่มไหนก็ได้ที่เราสามารถหาได้ในเกม ซึ่งถ้าเรายังไม่มีมีดนั้น มีดเราสามารถซื้อได้ จาก Twin Maiden ที่ Round Table ด้วยราคา สี่ร้อย Runes และสาเหตุที่อยากจะให้เลือกซื้อมีดที่ Twin Maiden ที่ Round Table สาเหตุมันเป็นเพราะว่า Attributes Requirements ของมัน Strength อยู่ที่ ห้า และ Dexterity อยู่ที่ เก้า ทำให้ไม่ว่าเราจะเลือกคลาสของตัวละครเป็นคลาสไหนก็ตาม เราสามารถใช้มีดนี้ได้ตั้งแต่เราสร้างตัวละครตัวนั้นๆขึ้นมาเลย และของชิ้นสุดท้ายสำหรับเทคนิคที่ผมอยากจะนำเสนอตรงนี้ มันคือ Ash of War สำหรับ Ash of War ที่เราจะเลือกใช้ใช่ครับ มันก็คือ Flame of the Redmanes ที่เราได้ cover กันไปในวิดีโอที่แล้ว ซึ่งสำหรับ Ash of War นี้เรามา recap กันอีกนิดหนึ่ง เราสามารถหาได้จาก Fort Gale North Checkpoint ที่ Caelid โดยการตีแมงทับกลิ้งขี้ล่องหน ถึงแม้ว่าเราได้ cover สาม ไอเทมที่ต้องการใช้สำหรับเทคนิคนี้ไปแล้ว มันยังมีไอเทมที่ สี่ ที่คิดว่าทุกคนที่ฟาร์ม Runes ต้องมี นั่นคือ Gold Scarab สำหรับไอเทมนี้มันจะเพิ่มจำนวน Runes ที่เราจะได้เมื่อเราฆ่าศัตรู ซึ่งไอเทมนี้มันจะอยู่ที่ Abandoned Cave ใน Caelid ซึ่งเราจะต้องจัดการกับบอส ถึงจะได้มันมา ซึ่งเมื่อเราทราบไอเทมต่างๆที่เราได้นำมาใช้สำหรับเทคนิคตรงนี้แล้วนั้น สิ่งถัดมาผมอยากจะพูดถึงนั่นก็คือในเรื่องของการทำงานของไอเทมต่างๆ เหล่านี้ว่ามันทำงานรวมกันยังไง ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องพูดถึงเลยนั่นคือในส่วนของค่า stat critical สำหรับเกม Elden Ring แล้วหนึ่งทางที่เราสามารถทำ damage critical กับศัตรูได้ นั่นก็คือการ backstab หรือว่า front stab หรือถ้าพูดในภาษาทั่วไปนั่นคือการจิ้มหลังศัตรู หรือว่าจิ้มข้างหน้าศัตรูเมื่อมันคุกเข่าอยู่ และอย่างที่เราได้คุยกันไปในวิดีโอที่แล้วในเรื่อง Flame of the Redmane Ash of War หรือว่าสกิลของอาวุธเหล่าตัวนี้นั้น มันมีค่า poise ค่อนข้างสูง ซึ่งมันสามารถทำให้ศัตรูลงไปคุกเข่าได้ง่าย ซึ่งสำหรับในโซนนี้ศัตรูจะลงไปคุกเข่าให้เราสามารถแทงข้างหน้าหรือข้างหลังได้ โดยการใช้ Flame of the Redmanes เพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งจะทำให้เราสามารถทำ damage critical ได้ทันที ซึ่งการที่เราทำ damage แบบ critical ได้ทันที มันจะทำให้ Assassin's Silurian Dagger ทำงานทันทีเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าจำนวน เอฟ พี จำนวนหนึ่งที่เราใช้กับ Flame of the Redmanes เราจะได้คืนมาทำให้เราสามารถเลี้ยงการใช้งานของสกิลในอาวุธเราได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งโดยในเคสทั่วไปเราไม่จำเป็นที่ต้องไปพึ่ง Flask of Cerulean ในการเพิ่ม เอฟ พี ของเราตลอดระยะเวลาการฟาร์ม ซึ่งโดยความเห็นส่วนตัวสาเหตุที่เราสามารถทำแบบนี้ได้มันเป็นเพราะว่า Flame of the Redmanes มันใช้ เอฟ พี น้อยมากๆเลย อยู่ที่แค่ สิบสี่ หน่วยต่อ หนึ่ง ครั้งในการใช้งาน ทีนี้หลังจากที่ผมได้อธิบายการทำงานทั้งหมดไปแล้ว มันยังเหลืออยู่สิ่งหนึ่งนั่นก็คือมีดว่าทำไมผมถึงอยากจะแนะนำให้เอามีดมาใช้ สาเหตุมันเป็นเพราะว่าค่า stat critical สำหรับเกม Elden Ring แล้วนั้นอาวุธทุกประเภทที่เราใช้มันจะมีค่า stat critical ซึ่งมันจะให้แตกต่างกันไป ซึ่งจุดเด่นสำหรับมีดในเกม Elden Ring นั่นคือประเภทของอาวุธที่เป็นมีดนั้น มันจะให้ค่า stat critical มาสูงกว่าอันอื่น และสามารถหาได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่นมีดที่ได้พูดถึงที่สามารถซื้อได้จาก Twin Maiden นั้น Critical มันได้ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ point และถ้าเมื่อเราเปรียบเทียบกับดาบอื่นๆ อย่างเช่นอุจิคาทาน่า Base Critical มันให้มาเพียงแค่ หนึ่งร้อย point เท่านั้น การที่เรามีค่า stat Critical เพิ่มจากมีดของเรานั้น นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราแทงหน้าหรือหลังศัตรู นอกเหนือจาก เอฟ พี ที่เราจะได้คืนมา เรายังสามารถทำ damage เพิ่มกับศัตรูได้อีก ซึ่งการที่เราใช้มีดควบคู่ไปกับ Flame of the Redmanes ในการ stun lock ศัตรู นอกเหนือจากความสบายในการจัดการกับศัตรูด้วย Flame of the Redmanes แล้วนั้น เรายังสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นได้อีก ด้วยมีดกับค่า stat critical
ลงไปนอน
สำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องถามว่าไอเดียนี้ได้มาจากไหน
ลงไปนั่ง
มันได้มาจากตอนที่ผม
เสียบ
live stream ระหว่างที่สู้กับหนึ่งในบอสหลาย ๆ ตัวของเกม Elden Ring ซึ่งก็ได้ทดลองทำกับบอสตัวนั้น
ลงไปนั่ง
แล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจน
เสียบ
ผมเลยเลือกลองดึงเทคนิคนี้มาใช้กับพื้นที่ฟาร์ม
ไม่ต้องลุก ไม่ติด
ซึ่งอย่างที่ได้เห็นกันไปผลลัพธ์ที่ได้ออกมา มันมีประสิทธิภาพดีมาก ๆ เลยครับ เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการ stun lock
ไอ้จบแค่นี้ก็จบตั้งแต่แรกแล้ว
ศัตรูในพื้นที่ฟาร์ม กับผมทาเคชิในวันนี้ ยังไงขอบคุณมากเลยที่เข้ามารับชมกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ subscribe เดี๋ยวเจอกับผมทาเคชิใหม่ในคราวหน้า วันนี้ลาไปก่อนเพียงนี้
ดาบไฟ ดาบไฟ
กราบสวัสดีครับ
อุจิคาตาหน้าไฟ อุจิคาตา